สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ที่ติดตามแล้วก็รับชมเขียวมาตลอดนะครับ วันนี้เขียวก็มาขอเล่านะครับว่า ตอนนี้คนที่ประเทศลาวลำบากมากนะครับทุกคน เพราะว่าเงินเฟ้อหนักมากนะครับ ไม่มีท่าทีว่าจะลดลงนะครับ ถ้าคนไหนที่แบบไม่มีลูกมาทำงานที่ประเทศไทยนะครับ หรือว่าไปต่างประเทศเนี่ย ค่อนข้างจะลำบากมากนะครับทุกคน คือประชาชนคนลาวก็บ่นนะครับ มันก็เป็นอะไรที่แก้แล้วแก้ไม่ตกนะครับ มันมันมันเป็นปัญหาเรื้อรังนะครับ เพราะว่าเงินเฟ้อเนี่ย ไม่มีอะไรดีเลยนะครับทุกคน ถึงแม้เขียวจะทำงานที่ประเทศไทยนะครับ ส่งเงินกลับบ้านนะครับ สุดท้ายมันก็ค่าข้าวของนะครับ เครื่องใช้เหมือนแต่มันมันก็ได้น้อยนะครับ มันไม่ได้เยอะเหมือนแต่ก่อนนะครับ ถ้าให้เทียบระหว่างเขียวซื้อกลับบ้านนะครับ มันจะมีอ่าบริษัทที่เขารับเอาอ่าสินค้าที่คนลาวอยู่ในประเทศไทยเนี่ย ส่งกลับบ้านนะครับ อืมเขารับส่งรับส่งให้อะไรประมาณเนี้ย กับที่ว่าฝากเงินนะครับ ฝากเงินไปซื้อเองที่บ้านเนี่ยที่ลาวเนี่ย ซื้อที่ไทยไปให้ดีกว่านะครับทุกคน เพราะว่าที่ลาวถ้าฝากเงินไปไปซื้อเนี่ยมันข้าวของมันแพงขึ้นแพงขึ้นแล้วทุกคนตอนเนี้ยนะครับ ซึ่งปัญหาเงินเฟ้อของลาวเนี่ย มันไม่ได้เพิ่งเกิดนะครับ ทุกคนมันเป็นมานานแล้วนะครับ แต่ว่ามันจะมาบูมหรือว่ามาหนักๆนะครับ ก็ช่วงโควิดนะครับ เพราะว่าลาวเนี่ยขาดดุลการค้านะครับ ขาดดุลการค้าคืออะไรนะครับ ขาดดุลการค้าก็คือนำเข้าสินค้ามากกว่าส่งออกสินค้านะครับ ทุกคน โดยเฉพาะประเทศไทยแหละที่อ่าลาวนำเข้าสินค้าเยอะนะครับ อุปโภคบริโภคนะครับ คือตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ ที่มันขาดดุลการค้ามา มันก็จะมีบางช่วงนะครับ ที่ประเทศลาวอ่าเกินดุลการค้าบ้างนะครับ ทุกคน แต่เป็นการเกินดุลการค้าที่เจ้าของกิจการนะครับ เจ้าของบริษัท เจ้าของโรงงานไม่ใช่คนลาวนะครับ โดยเฉพาะเหมืองแร่นะครับ แล้วก็ไฟฟ้านะครับ ทุกคน เป็นคนจีนคนไทยไปอย่างนั้นนะครับ มันมันไม่มีความภูมิใจเลยว่าอ่าอันนี้คือความเป็นลาวอะไรประมาณ มันไม่มีความภูมิใจเลยทุกคน เพราะว่าเจ้าของไม่ใช่คนลาวนะครับ เงินเวลาเขาได้มาเขาก็เอาออกนอกประเทศนะครับ มันหาผลประโยชน์ออกนอกประเทศมันไม่ได้มีประโยชน์ผลประโยชน์ต่อคนลาวและอีกอย่าง การจ้างงานอะไรต่างๆนะครับ เป็นเชี่ยวชาญอะไรต่างๆ เนี่ยก็เป็นคนต่างประเทศนะครับ ทุกคนไม่ใช่คนลาวนะครับ อีกอย่างนะประเทศลาวก็ พึ่งพาสินค้านอกเยอะเกินไปนะครับทุกคน พึ่งพาสินค้านอกเป็นหนี้สาธารณะบ้างนะครับ โดยเฉพาะประเทศจีนเนี่ย คนลาวเอ่อลาวเนี่ยเป็นหนี้จีนเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคน หกสิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าเยอะมากนะครับ แล้วก็ประเทศอื่นๆอีกนะครับ คือมันเกินนะครับ เพราะว่าตอนนี้ลาวมีหนี้เกินนะครับ ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันเกิน จี ดี พี ไปแล้วนะครับทุกคน มันล้ำหน้าไปแล้วนะครับ มันเกินที่จะแก้ไขรัฐรัฐรัฐบาลก็พยายามแก้ไข แต่ว่ามันมันเกินความสามารถเขากะละมังนะครับทุกคนก็เขียวก็คิดว่าวันหนึ่งเงินมันจะเฟ้อน้อยลงนะครับ คือเป็นหนี้แล้วใช่ไหมทุกคน มันก็มีอ่าอะไรนะ เงิน เงินอ่าสำรองนะครับ เงินสำรองระหว่างประเทศก็น้อยลงเกินมาตรฐานนะครับ เกินที่ ไอ เอ็ม เอฟ เขาวางไว้ว่าต้องเท่านี้เท่านี้นะครับ แต่ว่าลาวน้อยมากนะครับ น้อยจนเงินเฟ้อเดี๋ยวนี้เฟ้อหนักมากเลย เป็นเป็นห่วงนะเขียวก็สงสารคนลาวนะครับ คนที่อยู่ประเทศตัวเองก็ลำบากนะครับ ใครที่แบบไม่มีลูกไม่มีหลานมาทำงานที่ไทยก็ค่อนข้างจะเฮ้ยเขียวแบบได้ยินคนที่ประเทศลาวเล่าให้ฟังก็เหนื่อยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนลาวนะครับทุกคน คือลาวค่อนข้างจะลำบากมากนะครับทุกคนในช่วงนี้นะครับเอ่อไม่ว่าจะเป็นสินค้าเล็กๆน้อยๆอะไรพวกเนี้ยทุกคนไม้จิ้มฟันเอยอะไรพวกเนี้ย เป็นปลาร้าอะไรพวกเนี้ยที่คนลาวผลิตได้อะแต่ก็ยังนำเข้านะครับทุกคน เชื่อไหมว่าคนลาวทำได้แต่ก็ยังนำเข้ามาอะไรประมาณนี้มันเหมือนมันแข่งกับสินค้าละภายในประเทศลาวกันเองอะเออ เพราะว่าสินค้าที่ประเทศลาวผลิตได้อ่าวัตถุดิบวัตถุดิบส่วนมากก็นำเข้าอีกนะครับทุกคน สินค้าลาวที่เออสินค้าที่ผลิตในประเทศลาว กับสินค้าที่นำเข้า ดีไม่ดีสินค้าที่ผลิตในประเทศลาวแพงกว่าด้วยซ้ำไปนะครับทุกคน เราจะเห็นว่าเวลาเราไปซื้อของนะครับทุกคน คนลาวนิยมใช้เงินตรามากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินหยวนเงินเงินบาท เงินหยวนเงินบาท เงินดอลลาร์อะไรพวกเนี้ยนะครับ คนลาวนิยมใช้เงินตรานะครับ แต่ถ้าว่าเป็นประเทศไทย คุณจะเอาเงินตราไปซื้อของนะครับ เงินหยวนเงินดอลลาร์ไปซื้อของ ตามท้องตลาดหรือว่าตามร้านค้าต่างๆ เนี่ยไม่ได้นะครับผิดกฎหมายนะครับ แต่ที่ลาวเนี่ยเขาก็เริ่มควบคุมนะครับ แต่ไม่รู้ว่าควบคุมได้หรือเปล่านะครับ เขียวก็ไม่รู้นะครับ แต่ได้ถ้าควบคุมได้เงินมันก็ต้องลดสิทุกคนเชื่อไหมว่า เงินเฟ้อมันต้องลดลง แต่อันนี้มันยังเหมือนเดิมนะครับ เขียวคิดว่ามันน่าจะคุมควบคุมได้เป็นบางส่วนนะครับ เขียวคิดว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็คนลาวก็นิยมแบบใช้เงินตราต่างประเทศอะ เออ ไม่ไม่ไม่ค่อยนิยมเงินใช้เงินกีบประเทศตัวเองด้วยซ้ำ เขียวเชื่อว่านะครับ คนลาวนะครับ เกือบครึ่งประเทศนะครับ มาเป็นแรงงานที่ประเทศไทยนะครับ นอกนั้นก็จะไปเกาหลีหรือว่าไปประเทศอื่นๆนะครับ ทุกคน ญี่ปุ่นเกาหลีนะครับ แต่ส่วนมากจะมาไทยเป็นเป็นส่วนใหญ่นะครับ ทุกคน คนเวลากลับบ้านใช่ไหม บ้านที่ลาวเนี่ย ส่วนมากจะไม่มีแบบวัยรุ่นนะครับ วัยรุ่นเนี่ยมันมีน้อยนะครับ ส่วนมากจะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่เด็กเล็กอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ทุกคน อยู่บ้านนะครับ แล้วก็ประเทศลาวเนี่ย เท่าที่ดูมาเลยนะครับ ทุกคน คนจีนเยอะมากนะครับ คนจีน มันไม่ได้เหมือนที่ประเทศไทยนะครับ ที่คนจีนมาลงทุนแบบใหญ่ๆอะไรพวกเนี้ย คนจีนส่วนมากที่ลาวอ่ะ จะไปลงทุนแบบว่า เช่าสัมปทานอ่าหลายๆปีอะไรประมาณนี้นะครับ ทุกคน คนจีนกับคนเวียดนามนะครับ เยอะ เวียดนามก็มันก็จะทำงานแบบเป็นเจ้าของธุรกิจของมันเองนะครับ แบบอ่าขายอุปกรณ์ก่อสร้างอะไรพวกนี้นะครับ เก็บเหล็กเศษอะไรพวกนี้นะครับทุกคนคือ แต่เวียดนามที่ลาวขยันมากนะครับทุกคน เวียดนามขยันมาก คนจีนก็เขาก็จะขายของอะไรพวกเครื่องไฟฟ้านะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรพวกนี้เยอะนะหน้าที่ประเทศลาวนะเยอะนะครับ แต่ว่าแต่ทำไมนะครับ ว่าทำไมคนลาวถึงแบบไม่มีความสามารถอ่ะเออไม่มีความสามารถที่จะทำเหมือนคนจีนคนเวียดนามอะไรได้อ่ะเออ ส่วนมากขายของพวกเนี้ยนะมันน่าจะเป็นคนลาวทำนะครับทุกคน แต่ว่าคนจีนทำเออแปลกไหมไม่เหมือนประเทศไทยเนาะคือจะบอกว่าประเทศลาวเนี่ยนำเข้านะครับ ทุกอย่างนะครับแทบว่าทุกอย่างน้ำมันดิบนะครับ ทุกคน น้ำมันดีเซลน้ำมันต่างๆนะครับ ก็นำเข้านะครับ เราจะเห็นว่าประเทศอื่นๆก็เงินเฟ้อนะครับ ทุกคนไทยเนี่ยก็เฟ้อนะไม่ใช่ไม่เฟ้อแต่เขาเฟ้อตามกลไกตลาดนะครับ ตามกลไกการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกา ประเทศอื่นๆก็เงินเฟ้อแต่ที่ลาวเนี่ยพิเศษเลยนะครับ เฟ้อหนักหนักหนาสาหัสเหลือเกินนะครับ ทุกคน ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะผ่านพ้นวิกฤตนะครับ คนลาวทุกคนผ่านพ้นวิกฤตเงินเฟ้อนะครับ ไปได้นะครับ ทุกคนสำหรับคลิปนี้เขียวก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังคอมเมนต์ได้นะครับ ติดตามกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ